สวัสดีค่ะ พวกเราสมาชิกกลุ่มโครงงานการศึกษาคาร์บอนดอทจากเปลือกผลไม้ที่มีผลต่อการดูดซับโลหะหนักตะกั่วในน้ำค่ะ ผู้จัดทำมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง เด็กชายกฤษดากลางนุรักษ์ สอง เด็กหญิงชีรณัฐอินอักษร สาม เด็กหญิงอินทิราวิชัยดิษฐ์ ครูที่ปรึกษา มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง นางสาวซามิลาซาแลแม สอง นางสาวอุทัยทิพย์อินแจ้ง
ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเกิดขยะเหลือใช้มากมายทางการเกษตร เช่น เปลือกผลไม้ต่างๆ โดยเปลือกผลไม้เหล่านี้มีส่วนทำให้เกิดอุณหภูมิที่สูงขึ้นของโลก ซึ่งมีผลกระทบในหลาย ๆ ด้าน มีต้นเหตุเกิดมาจากการทั้งการจัดการขยะที่ไม่ถูกต้อง หรือประชากรรู้วิธีการจัดกับเปลือกผลไม้ไม่ถูกต้อง จนก่อให้เกิดการสะสม ทำให้ขยะสะสมและเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว สร้างมลพิษทางน้ำ สิ่งแวดล้อม ประกอบกับการที่เทคโนโลยีในประเทศไทยมีความเจริญก้าวหน้าทางอุตสาหกรรม ก่อให้เกิดโลหะหนัก เพราะมีการปล่อยสารเคมีลงสู่ธรรมชาติ จนเกิดการปนเปื้อนทั้งในน้ำและดิน คาร์บอนดอทคือวัสดุนาโนคาร์บอน เป็นสารเรืองแสงที่มีความเป็นพิษต่ำต่อสิ่งมีชีวิต สามารถตรวจจับหรือดูดซับโลหะหนัก มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางน้อยกว่า สิบ นาโนเมตร สามารถประยุกต์ใช้ในหลาย ๆ ด้าน มีต้นทุนการผลิตที่ต่ำและสามารถหาได้ง่าย มีคุณสมบัติตรวจจับโลหะหนักในดินค่ะ
ในส่วนของวัตถุประสงค์ เพื่อศึกษาชนิดของเปลือกผลไม้ที่มีผลต่อการสกัดคาร์บอนดอทในการดูดซับโลหะหนักตะกั่ว และเพื่อศึกษาความเข้มข้นของกรดซิตริกที่มีผลต่อประสิทธิภาพของคาร์บอนดอทในการดูดซับโลหะหนักตะกั่วในน้ำค่ะ ขอบเขตการศึกษา ศึกษาชนิดของเปลือกผลไม้ที่มีผลต่อการสกัดคาร์บอนดอทในการดูดซับโลหะหนักตะกั่ว และเพื่อศึกษาความเข้มข้นของกรดซิตริกที่มีผลต่อประสิทธิภาพของคาร์บอนดอทในการดูดซับโลหะหนักตะกั่ว
สมมุติฐานจะมีทั้งหมด สอง ข้อนะคะ หนึ่ง คาร์บอนดอทที่สกัดจากเปลือกผลไม้ที่ต่างกันจะส่งผลต่อค่าแสงของคาร์บอนดอท สอง ความเข้มข้นของกรดซิตริกที่ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลาร์จะสามารถดูดซับโลหะหนักตะกั่วได้ดีที่สุดค่ะ
หนึ่งจุดห้า ตัวแปรการศึกษา แบ่งได้เป็นสองตอน ดังนี้ครับ ตอนที่หนึ่ง ตัวแปรต้นคือ ชนิดของเปลือกผลไม้ ตัวแปรตาม คือ ปริมาณการดูดซับโลหะหนักตะกั่ว ตัวแปรควบคุม ได้แก่ หนึ่ง ปริมาณเปลือกผลไม้ สอง ปริมาณกรดซิตริก สาม วิธีการสกัดคาร์บอนดอท และ สี่ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองครับ และต่อไปจะเป็นตัวแปรการศึกษาในตอนที่สองครับ ตัวแปรต้นคือ ความเข้มข้นของกรดซิตริก ตัวแปรตามคือ ปริมาณการดูดซับโลหะหนักตะกั่ว ตัวแปรควบคุม ได้แก่ หนึ่ง ชนิดของเปลือกผลไม้ สอง วิธีการสกัดคาร์บอนดอท และ สาม ความเข้มข้นของโลหะหนักตะกั่วครับ
นิยามเชิงปฏิบัติ คาร์บอนดอทเป็นวัสดุที่มีคุณสมบัติดูดซับโลหะหนัก เป็นวัสดุนาโนคาร์บอน เส้นผ่าศูนย์กลางไม่เกิน สิบ นาโนเมตร เข้ากันได้ดีกับเซลล์ของสิ่งมีชีวิต เป็นพิษต่ำ ต้นทุนราคาถูกค่ะ เปลือกผลไม้ ในโครงงานนี้ผู้จัดทำเลือกเปลือกผลไม้สามชนิด เพื่อสกัดคาร์บอนดอทได้แก่ ส้มโอ เงาะ แก้วมังกรค่ะ
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับมีด้วยกันสองข้อค่ะ หนึ่ง ได้นำวัสดุเปลือกพืชผลไม้ที่เหลือใช้มาทำให้เกิดประโยชน์ สอง สามารถลดโลหะหนักตะกั่วตกค้างทั้งในน้ำและประหยัดต้นทุนค่าใช้จ่ายค่ะ
สามจุดหนึ่ง วัสดุแบ่งได้เป็นสองหมวด ได้แก่ หนึ่ง สารเคมี มีดังนี้ กรดซิตริก โซเดียมไบคาร์บอเนต น้ำส้มสายชู เลดทูไนเตรต สอง วัสดุอื่นๆ ได้แก่ ส้มโอ แก้วมังกร และเงาะครับ สามจุดหนึ่ง อุปกรณ์ ได้แก่ หนึ่ง เครื่องปั่นเหวี่ยง สอง ไฟ ยู วี สาม กระดาษลิตมัส สี่ เครื่องไฟฟ้า ห้า ไมโครเวฟ หก เครื่องกลแม่เหล็ก เจ็ด บีเกอร์ แปด หลอดแก้วทดลอง เก้า ฮอตเพลต สิบ ไซลิง
วิธีการดำเนินการทดลองตอนที่หนึ่ง วิธีการสกัดคาร์บอนดอท เตรียมเปลือกผลไม้ชนิดละ สอง กรัม ละลายด้วยน้ำกลั่น สามสิบ มิลลิลิตร ขั้นตอนที่สอง เติมน้ำส้มสายชู สิบ มิลลิลิตร ลงในหลอดทดลองแต่ละหลอด แล้วให้ความร้อนด้วยฮอตเพลท แปดสิบ องศาเซลเซียส สามสิบ นาที จากนั้นนำไปปรับค่า พี เอช ให้เป็นกลางด้วยโซเดียมไบคาร์บอเนต เมื่อเสร็จสิ้นนำไปให้ความร้อนด้วยไมโครเวฟ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ เป็นเวลา ห้าถึงเจ็ด นาที นำไปส่องกับไฟ ยู วี และสังเกตความเรืองแสงของคาร์บอนดอท นำคาร์บอนดอทจากเปลือกผลไม้ชนิดที่มีค่าแสงมากที่สุดมาเปรียบเทียบ แล้วนำไปทดลองต่อในตอนที่สอง วิธีการดำเนินการทดลองตอนที่สอง เปรียบเทียบความเข้มข้นของกรดซิตริก นำคาร์บอนดอทที่สกัดจากเปลือกผลไม้จากตอนที่หนึ่งมาเติมลงในหลอดทดลอง สี่ หลอด หลอดละ ห้า มิลลิลิตร เติมสารละลายกรดซิตริก ความเข้มข้น ศูนย์จุดศูนย์ห้า ศูนย์จุดหนึ่ง และ ศูนย์จุดสอง โมลาร์ลงในแต่ละหลอด ใช้แท่งแก้วคนสารให้เข้ากัน แต่เหลือหลอดทดลองหลอดแรกไว้ โดยไม่เติมสารลงไป เพื่อใช้เป็นตัวแปร นำคาร์บอนดอทที่ได้ในแต่ละหลอดไปทดสอบประสิทธิภาพในการดูดซับโลหะหนักตะกั่ว โดยใช้สารละลายเลดทูไนเตรต ความเข้มข้น สี่สิบ มิลลิกรัมต่อลิตร ปริมาณ ห้าสิบ มิลลิลิตร กวนสารด้วยเครื่องกวนแม่เหล็กเป็นเวลา สามสิบ นาที จากนั้นเนี่ยนำไปปั่นเหวี่ยง ห้าพัน อาร์ พี เอ็ม เป็นเวลา ห้า นาทีค่ะ วิธีการดำเนินการทดลอง ขั้นตอนการทดสอบประสิทธิภาพของคาร์บอนดอท หาความเข้มข้นที่ลดลง โดยใช้เครื่องสเปกโตรโฟมิเตอร์ และนำเปรียบเทียบกันเพื่อหาความเข้มข้นของกรดซิตริกที่เหมาะสม และลดลงไปค่ะ สูตรการคำนวณหาค่ามีดังนี้ค่ะ ผลการทดลองในตอนที่หนึ่งในการสกัดคาร์บอนดอท พบว่า เมื่อทำการสังเคราะห์คาร์บอนดอทจากผลไม้ สาม ชนิดด้วยไมโครเวฟเสร็จสิ้น ตรวจสอบการเรืองแสงภายใต้แสง ยู วี ความยาวคลื่น สามร้อยเก้าสิบห้า เอ็น เอ็ม ทำให้สามารถเห็นสีฟ้าจากการเรืองแสงของคาร์บอนดอทจากเปลือกแก้วมังกร เปลือกเงาะ เปลือกส้มโอ พบว่า เมื่อวัดค่าแสงด้วยลักซ์มิเตอร์ เปลือกแก้วมังกรเป็นผลไม้ที่มีค่าแสงเยอะที่สุดค่ะ
สี่จุดหนึ่งจุดหนึ่ง ผลการทดลองในการเปรียบเทียบความเข้มข้นของกรดซิตริก จากตารางจะได้ว่าการเติมกรดซิตริกที่มีความเข้มข้น ศูนย์จุดหนึ่ง โมลาร์มีประสิทธิภาพในการดูดซับโลหะหนักตะกั่วมากที่สุด และรองลงมาคือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ศูนย์จุดสอง และไม่เติมกรดซิตริกตามลำดับครับ ห้าจุดหนึ่ง สรุปผลการทดลองจะได้ว่า ผลจากการทดลองในตอนที่ หนึ่ง การสกัดคาร์บอนดอทเมื่อทำการเวฟผลไม้ทั้ง สาม ชนิด สารมีทั้งสีเข้มขึ้นและอ่อนลง จากนั้นนำมาส่องแสงภายใต้ไฟ ยู วี วัดค่าแสงด้วยลักซ์มิเตอร์ พบว่าเปลือกแก้วมังกรมีค่าแสงมากที่สุด จากนั้นจะนำไปทดลองต่อในตอนที่ สอง ครับ เพื่อศึกษาความเข้มข้นของกรดซิตริก พบว่ากรดซิตริกที่มีความเข้มข้น ศูนย์จุดหนึ่ง โมลาร์จะมีประสิทธิภาพในการดูดซับโลหะหนักตะกั่วมากที่สุดครับ
อภิปรายผลการทดลองนะคะ ประสิทธิภาพของคาร์บอนดอทจากเปลือกผลไม้ทั้ง สาม ชนิด ได้แก่ เปลือกส้มโอ เปลือกเงาะ และเปลือกแก้วมังกรค่ะ ที่สกัดด้วยวิธีการไมโครเวฟ และปรับแต่งโครงสร้างด้วยกรดซิตริก พบว่าคาร์บอนดอทที่มีการเรืองแสงมากที่สุดคือ เปลือกแก้วมังกร ซึ่งมีสีอ่อนลงหลังจากเข้าไมโครเวฟ ห้า นาที จากนั้นเมื่อนำคาร์บอนดอทจากเปลือกแก้วมังกร มาหาเทียบความเข้มข้นของกรดซิตริกที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง และ ศูนย์จุดห้า โมลาร์ พบว่าความเข้มข้นของกรดซิตริก ศูนย์จุดหนึ่ง โมลาร์ สามารถดูดซับโลหะหนักได้ดีที่สุด ซึ่งคาร์บอนดอทจากเปลือกแก้วมังกรที่มีสีอ่อนลง อาจเพราะ ปรับค่า พี เอช ของคาร์บอนดอทได้ไม่เต็มที่ ยังมีความเป็นกรดอยู่เล็กน้อยค่ะ
ข้อเสนอแนะสำหรับผู้ที่ต้องการที่จะนำไปศึกษาต่อ หนึ่ง ควรมีการปรับปรุงการทดลองให้ดีขึ้น โดยการนำคาร์บอนดอทจากเปลือกแก้วมังกรให้มีค่า พี เอช ให้เป็นกลางมากขึ้นค่ะ สอง นำคาร์บอนดอทไปอบก่อนที่จะนำมาบดเพื่อให้ความเรืองแสงของคาร์บอนดอทคงที่มากขึ้น เนื่องจากที่คาร์บอนดอทมีความละเอียดมากขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้พวกเรากลุ่มการศึกษาคาร์บอนดอทจากเปลือกผลไม้ที่มีผลต่อการดูดซับโลหะหนักตะกั่วในน้ำ ขอจบการนำเสนอ เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ